รายงานผลการดำเนินงานของอธิการบดี ตามที่ได้มีการรายงานผลการดำเนินงานตามข้อตกลงการปฏิบัติงานประจำปี 2566 เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานั้น บัดนี้ขอรายงานผลการดำเนินงานรอบ 9 เดือน ยุทธศาสตร์ที่ 1 Global Research and Innovation มหาวิทยาลัยจัดทำ Flagship Project จำนวน 5 Flagship Flagship ที่ 1.1 สร้างระบบนิเวศงานวิจัยคุณภาพสูงด้วย Axis Platform ผลการดำเนินงานจากการดำเนินการด้วย Axis Platform ทำให้มีผลงานตีพิมพ์ปี 2023 เกือบ 2,000 เรื่อง โดยเป็นผลงานตีพิมพ์ที่อยู่ในวารสาร Q1 มากกว่า 1,000 เรื่อง Flagship ที่ 1.2 ผลักดันอันดับ Subject Ranking โดยสนับสนุนงานวิจัยเฉพาะสาขา ผลการดำเนินงาน ผู้ได้รับอนุมัติทุนจำนวน 35 ทุน อยู่ระหว่างดำเนินโครงการวิจัย Flagship ที่ 1.3 เพิ่มศักยภาพโครงสร้างพื้นฐานด้านการวิจัย เพื่อรองรับศาสตร์ในอนาคต ภายใต้โครงการ Reinventing University ของสปอว ผลการดำเนินงาน นอกเหนือจากงบประมาณที่ได้รับจัดสรรจากสปอว แล้ว มหาวิทยาลัย เพิ่มการสนับสนุนงบประมาณเงินรายได้ให้กับทุกกลุ่ม เพื่อให้การดำเนินงานของกลุ่มสาขาเทคนิคระดับสูงมีความต่อเนื่อง ได้แก่ กลุ่ม AI Based Diagnosis กลุ่ม Medical Devices และกลุ่ม Drug Discovery ซึ่งทำให้สามารถดำเนินการได้ตามข้อตกลงที่ให้ไว้กับสปอว รวมแล้วกว่าร้อยละ 67 Flagship ที่ 1.4 Scholarship for PhD Student การเพิ่มจำนวนนักศึกษาปริญญาเอก โดยการให้ทุนสนับสนุนผ่านอาจารย์ที่ปรึกษา ผลการดำเนินงาน อาจารย์ที่ปรึกษาผู้ได้รับทุนจำนวน 53 ทุน อยู่ระหว่างส่งรายชื่อนักศึกษาปริญญาเอก ให้คณะกรรมการพิจารณาคุณสมบัติ Flagship ที่ 1.5 Deep Tech Accelerator Platform and Commercialization เพิ่มมูลค่าผลงานวิจัย เทคโนโลยี และนวัตกรรมของมหาวิทยาลัย เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ ผลการดำเนินงาน การจัดทำระบบบริการภายใต้ Deep Tech Acceleration and Commercialization ให้ครอบคลุมกระบวนการเพื่อเร่งสปีดผลงานของทีมวิจัยหรือสตาร์ทอัพ ขณะนี้มีผลงานวิจัยที่มีคุณสมบัติได้รับการคัดเลือกตามเกณฑ์ของแพลตฟอร์มแล้วจำนวน 41 โครงการ โดยมี 16 ผลงานพร้อมพัฒนาสู่เชิงพาณิชย์ และสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานระดับประเทศและต่างประเทศ สรุปภาพรวมความสำเร็จของยุทธศาสตร์ที่ 1 ยุทธศาสตร์ที่ 2 Innovative Education and Authentic Learning มหาวิทยาลัยจัดทำ Flagship Project จำนวน 5 Flagship Flagship ที่ 2.1 การศึกษาแบบยืดหยุ่นและระบบคลังหน่วยกิต ผลการดำเนินงานสามารถผลักดันให้ส่วนงานจัดทำหลักสูตรแบบ Non-Degree รวม 3 หลักสูตรจาก 3 ส่วนงานได้แก่ ศูนย์จิตตปัญญาศึกษา โครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์ และคณะสาธารณสุขศาสตร์ การเพิ่มจำนวนรายวิชา MAPC สำหรับบุคคลทั่วไปที่ต้องการเก็บสะสมหน่วยกิตเพื่อเข้าศึกษาต่อระดับบัณฑิตศึกษาในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนรายวิชา MAPC ที่เปิดสอนมากกว่า 400 รายวิชา โดยมีผู้เข้าศึกษามากกว่า 800 คน ทั้งนี้บัณฑิตวิทยาลัยเตรียมเพิ่มจำนวนรายวิชา MAPC ให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย Flagship ที่ 2.2 MUX for Flexible Education Micro Credential to Degree ผลการดำเนินงานจากการให้ทุนสนับสนุนโครงการพัฒนาบทเรียนออนไลน์ทั้ง 12 รายวิชา อยู่ระหว่างดำเนินการถ่ายทำวิดีโอเพื่อลงระบบ MUX และนำเข้าระบบคลังหน่วยกิตในหมวดวิชาศึกษาทั่วไป Flagship ที่ 2.3 การพัฒนาอาจารย์ตามเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพอาจารย์มหาวิทยาลัยมหิดล ผลการดำเนินงาน ปีงบประมาณ 2566 มีอาจารย์ที่ได้รับการรับรอง MUPSF ระดับ 3 การจัดการเรียนการสอนข้ามศาสตร์เพิ่มเติม 3 ราย UKPSF ระดับ Senior Fellow เพิ่มเติม 9 ราย รวมเป็น 23 ราย Flagship ที่ 2.4 Career Support Services ผลการดำเนินงานยังคงดำเนินโครงการมหิดล University Career Support Services อย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มโอกาสให้นักศึกษาและศิษย์เก่าเข้าถึงตลาดแรงงาน การเตรียมความพร้อมสำหรับการทำงาน Flagship ที่ 2.5 Alumni Engagement ผลการดำเนินงาน ประชาสัมพันธ์เพื่อเผยแพร่เชิญชวนศิษย์เก่าเข้าใช้งาน V มหิดล Application รวมถึงกิจกรรมที่ศิษย์เก่าสามารถมีส่วนร่วม เช่น รายการมหิดล Alumni Talk The Series การบอกเล่าเรื่องราวความผูกพันของศิษย์เก่าที่มีต่อมหาวิทยาลัย และเคล็ดลับการก้าวสู่สายอาชีพ การจัดกิจกรรมโรดโชว์ตามส่วนงานต่างๆ ปัจจุบันมีศิษย์เก่าลงทะเบียนเข้าใช้งานแอปพลิเคชันมากกว่า 2,000 คน รวมทั้งการจัดทำเว็บไซต์ alumni.mahidol.ac.th เพื่อเชิดชูเกียรติศิษย์เก่าที่มีชื่อเสียงในหลากหลายสาขา ซึ่งเป็นที่ยอมรับและยกย่องในระดับชาติและนานาชาติ และการจัดทำมหิดล Alumni Big Data เพื่อเป็นฐานข้อมูลศิษย์เก่าที่ติดต่อได้ เชื่อมโยงกับข้อมูลศิษย์เก่าใน V มหิดล Application สรุปภาพรวมความสำเร็จของยุทธศาสตร์ที่ 2 ยุทธศาสตร์ที่ 3 Policy Advocacy and Leaders in Professional and Academic Services มหาวิทยาลัยจัดทำ Flagship Project จำนวน 2 Flagship Flagship ที่ 3.1 MU Social Engagement Platform ผลการดำเนินงาน การเปิดตัวโครงการ Policy Advocacy 2023 พร้อมมอบสัญญารับทุนโครงการขับเคลื่อนนโยบายชี้นำสังคม ให้แก่ผู้รับทุนจำนวน 5 โครงการ การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อกระตุ้นให้บุคลากรขอตำแหน่งทางวิชาการ ด้วยผลงานวิชาการรับใช้ท้องถิ่นและสังคม ความสำเร็จของกิจกรรมภายใต้ MUSEP Virtual Platform เผยแพร่บน Facebook MUSEP Conference เพื่อสื่อสารความรู้และประโยชน์จากงานบริการวิชาการของมหาวิทยาลัย ให้แก่ประชาชนและสังคมอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 1 ปีได้แก่ MUSEP Webinar และ MUSEP Interview โดยมีจำนวนการเข้าถึงโพสต์โดยเฉลี่ยมากกว่า 6,000 ครั้ง ต่อการรับชม 1 ตอน ซึ่งมีหน่วยงานภายนอกสนใจติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับผลงานวิชาการที่เผยแพร่บนแพลตฟอร์ม ทั้งนี้อยู่ระหว่างการทบทวนเพื่อดำเนินการ MUSEP Virtual Platform ในรูปแบบต่างๆ ต่อไป การขับเคลื่อนโครงการมหาวิทยาลัยสุขภาพดี ด้วยนโยบายลดการบริโภคโซเดียมอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยกิจกรรมต่างๆ เช่น การอบรมผู้ประกอบการร้านค้าในโรงอาหารของมหาวิทยาลัย ปรุงอาหารโซเดียมต่ำอย่างไรให้อร่อย การเปิดตัว Low Sodium Policy ส่งเสริมการเป็นมหาวิทยาลัยต้นแบบลดการบริโภคโซเดียม ในงาน Kick Off Day Less Sodium Let's Start และการสร้างการมีส่วนร่วมกับนักศึกษาภายใต้กิจกรรมการประกวดคลิปวิดีโอ Low So No Som Flagship ที่ 3.2 MU Accreditation Center ผลการดำเนินงาน มหาวิทยาลัยปรับปรุงหลักเกณฑ์การใช้ตราสัญลักษณ์ ชื่อ และอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันสำหรับการนำไปใช้งาน และจากการให้ทุนสนับสนุนการเสนอขอรับรองมาตรฐานห้องปฏิบัติการ ISO 17025 มีห้องปฏิบัติการจาก 3 ส่วนงานได้แก่ คณะสัตวแพทยศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ และคณะวิศวกรรมศาสตร์ ได้รับการรับรองเรียบร้อยแล้ว สรุปภาพรวมความสำเร็จของยุทธศาสตร์ที่ 3 ยุทธศาสตร์ที่ 4 Management for Self-Sufficiency and Sustainable Organization มหาวิทยาลัยจัดทำ Flagship Project จำนวน 6 Flagship Flagship ที่ 4.1 สร้าง Global Talents Platform ผลการดำเนินงานกำหนดหลักเกณฑ์และแนวทางการบริหาร Global Talents ของสายวิชาการอยู่ระหว่างการจัดทำร่างหลักเกณฑ์หรือแนวทางการบริหาร Global Talent และสายสนับสนุนอยู่ระหว่างการจัดทำแผนพัฒนารายบุคคลของ Global Talent ใน 4 ตำแหน่ง Flagship ที่ 4.2 Marketing Drive and Endowment Funding ผลการดำเนินงาน การออกข้อบังคับกองทุนมหิดลยั่งยืน ให้สามารถจัดตั้งกองทุนด้วยแนวคิด Ride Through the Wave of Change เพื่อความพร้อมสู่โลกอนาคต รวมทั้งจัดทำเว็บไซต์ give.mahidol.ac.th เพื่อเป็นช่องทางการบริจาคผ่าน 3 Mega Project Flagship ที่ 4.3 MU Digital Transformation ผลการดำเนินงาน การจัดทำระบบ One Stop Service การร้องขอเอกสารสำคัญสำหรับนักศึกษา การปรับระบบ e-meeting สำหรับผู้ใช้งานจากภายนอก และการสนับสนุนให้บุคลากรและนักศึกษาได้รับการพัฒนาทักษะด้าน Digital Transformation Flagship ที่ 4.4 MU SDGs ผลการดำเนินงานจากการจัดอันดับ THE Impact Ranking 2023 มหาวิทยาลัยมหิดลได้อันดับที่ 38 ของโลก โดยเป็นอันดับที่ 1 ของประเทศใน 6 เป้าหมาย การปรับปรุงเว็บไซต์ Mahidol University Sustainability ให้มีเนื้อหาและรูปแบบที่เหมาะสมสอดคล้องตามเป้าหมาย SDG พร้อมทั้งดำเนินการตามแผนการขับเคลื่อนเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยจัดทำโครงการร่วมกันหลายส่วนงานที่มุ่งเน้น 3 ประเด็นหลักได้แก่ Healthy Food การส่งเสริมให้โรงอาหารและโรงพยาบาลภายในมหาวิทยาลัย ใช้ผักปลอดสารพิษที่มีคุณภาพสูง ควบคู่กับการดำเนินนโยบาย Low Sodium Inclusiveness การดำเนินนโยบายหรือกิจกรรมที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของกลุ่มเปราะบาง เริ่มต้นด้วยการให้ทุนสนับสนุนโครงการนวัตกรรมทางสังคม และ Capacity Building การถ่ายทอดองค์ความรู้ร่วมกับสถาบันการศึกษาชั้นนำต่างประเทศ Flagship ที่ 4.5 IAO for Strategic Internationalization ผลการดำเนินงานจากความร่วมมือของส่วนงาน สามารถสรรหา Adjunct Professor เข้ามาในระบบของมหาวิทยาลัย รวมทั้งสิ้น 35 คน และยังคงมุ่งสรรหา Adjunct Professor ร่วมกับส่วนงาน Flagship ที่ 4.6 MU Academic Position Promotion Sandbox ผลการดำเนินงานจากการติดตามการดำเนินงานของส่วนงานที่เป็น MU Sandbox จำนวน 8 ส่วนงาน มีผู้ได้รับให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ โดยใช้ระยะเวลาในการดำเนินการเฉลี่ยน้อยกว่า 8 เดือน ทั้งนี้เตรียมขยายผลการมอบอำนาจให้ส่วนงานที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการในตำแหน่งของสายวิชาการที่สูงขึ้น สรุปภาพรวมความสำเร็จของยุทธศาสตร์ที่ 4 ขอขอบคุณทุกส่วนงานที่เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการ Flagship Projects เพื่อให้มหาวิทยาลัยมุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลก